สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Motorola Moto G สามสิบ มือถือหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และแบตเตอรี่สุดอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง เจ็ดพัน บาท ส่วนจะมีสเปค แล้วก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go ก่อนหน้านี้ครับ Motorola เนี่ยก็ได้เปิดตัวมือถือทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Moto G สิบ แล้วก็ Moto G สามสิบ นั่นเอง แต่ว่าที่เราเอามาทำควรรู้เฉพาะเจ้าตัว Moto G สามสิบ เพราะว่าเจ้าตัว Moto G สามสิบ เนี่ยมีรายชื่อที่ผ่านกสทช เตรียมเปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้การดีไซน์หน้าจอเนี่ยมาเป็นแบบ Infinity V Display นะครับหรือว่าแบบติ่งหยดน้ำที่เราคุ้นเคยกัน ส่วนในด้านของฝาหลังครับบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะว่าด้านหลังตัวเครื่องจะมีโลโก้นะครับ Motorola อยู่ตรงกลางเลย ส่วนการดีไซน์กล้องเนี่ยก็จะเรียงไว้นะครับบนฐานตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละฮะ มาดูในด้านของหน้าจอครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี plus นะครับ ตรงนี้อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานิดนึงสำหรับใครนะครับที่คิดว่าเรทราคานี้เนี่ยควรที่จะได้มือถือเป็น Full เอช ดี plus แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเนี่ยก็อาจจะมองข้ามไปก็ได้ภายในหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี แล้วก็ให้ค่า refresh rate มาสูงถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ จุดนี้นะครับอาจจะมองไว้ว่าอย่างน้อยๆนะครับหน้าจอเนี่ยเป็นแค่ เอช ดี plus ก็จริง แต่เขาให้ค่า refresh rate มาถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ด้วยกัน ก็อาจจะพอหยวนๆกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยให้ความสำคัญในด้านของความละเอียดเยอะๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะมองไว้นะครับนิดนึงเนาะน้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับค่อนไปทางเบาซะด้วยซ้ำนะครับถ้าเทียบกับแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับถ้าใส่ซิมครับตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับสามารถเลือกได้ว่าจะใส่เป็นสองซิมการ์ดเลย หรือว่าจะเลือกใส่เป็นหนึ่งซิมการ์ดแล้วก็หนึ่ง micro SD card นั่นเองนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมเลย ในด้านระบบรักษาความปลอดภัยนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่อง แล้วก็ระบบจดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะรันด้วย Android สิบเอ็ด นะครับหรือว่า Android สิบเอ็ด ซึ่งก็จะเป็น Pure Android นะครับตามสไตล์ Motorola ที่เรารู้จักกันดีนะครับซึ่งข้อดีของการเป็น Pure Android นะครับเวลา Android มีอะไรอัปเดตต่างๆ หรือว่าอัปเดตใหม่ๆเนี่ยจะได้อัปเดตก่อนใครเพื่อนเลยนะครับต่อให้เวลาผ่านไปนะครับสามปี สี่ ปีเนี่ยก็ยังได้อัปเดตอยู่นั่นเองนะครับส่วน ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกหกสอง Octa Core เพราะความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ส่วน จี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Adreno หกร้อยสิบ ในด้านของการใช้งานทั่วๆไปครับบอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้ลื่นๆหายห่วงเลยนะครับพูดถึงการเล่นเกมครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน ขึ้นชื่อว่า Snapdragon Series หก แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัว Snap หกหกสอง เนี่ยจะเป็นตัวใหม่นะครับทาง Qualcomm เขาได้ปล่อยมา แต่ว่ายังเป็นสถาปัตยกรรม สิบเอ็ด นาโนเมตรอยู่นะครับดังนั้นการใช้พลังงานเนี่ยก็อาจจะเยอะนิดนึง มาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ Quad Camera ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับเป็นกล้องเลนส์วายบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบพี หกสิบ frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหน้าได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ซึ่งในด้านของกล้องครับเราต้องยอมรับว่า Motorola ตัว G สามสิบ ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มเพราะว่าตัวหลักเนี่ยให้มาถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับบอกได้เลยว่าในด้านของความละเอียดกับความคมชัดเนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนแถมรุ่นนี้ยังมีระยะเลนส์ต่างๆมาให้เราได้เลือกใช้ครบถ้วนเลยก็ว่าได้นะครับมาดูในด้านของการรองรับต่างๆกันดีกว่าครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ห้า ครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เอ็น เอฟ ซี จี พี เอส มีมาให้ครบแน่นอนนะครับส่วนในด้านของการรองรับ ห้าจี รุ่นนี้ยังไม่รองรับเครือข่าย ห้าจี นะครับในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับที่มาพร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบ วัตต์ในด้านของความจุแบตเตอรี่ครับผมบอกได้เลยว่าสำหรับ Snapdragon หกหกสอง นะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยเพียงพอสำหรับ หนึ่ง วันอย่างแน่นอนนะครับแถมรุ่นนี้ยังได้ชาร์จเร็วมาให้อีก ยี่สิบ วัตต์นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับที่จะได้ชาร์จเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมือถือที่เปิดตัวออกมาใหม่ๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะแถมชาร์จเร็วมาให้ครบเลยนะครับยกเว้นพวกเรือธงนะเพราะเขาไม่แถมอะแดปเตอร์มาให้เลย <laughs> มาดูในด้านของเรื่องสีกันบ้างดีกว่าครับโดยรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันโดยสีแรกครับก็จะเป็นสี Phantom Black นะครับซึ่งก็จะเป็นสีดำๆนะครับออกสีม่วงๆนิดนึงส่วนอีกสีหนึ่งครับก็จะเป็นสี Pastel Sky นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าก็จะเป็นสีพาสเทลที่บอกออกอมชมพูเล็กๆน้อยๆนะครับขึ้นอยู่กับความชอบนะครับว่าใครจะชอบสีไหนมากกว่ากันมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสองความจุด้วยกันนะครับความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม สี่ กิกนะครับรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอีกความจุหนึ่งนะครับก็จะเพิ่มแรมขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเป็นรุ่นแรมหกกิกนะครับรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดส่วนราคาเริ่มต้นนั้นครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ หกพันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวในไทยแต่คาดการณ์ว่าจะต้องเปิดตัวในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารายชื่อเนี่ยผ่านกสทช.เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่เลยครับก็น่าจะเป็นทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Motorola Moto G สามสิบ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับใครนะครับอยากจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าข่าวสารเพิ่มเติมว่าเจ้าตัว Motorola Moto G สามสิบ ตัวนี้เข้าไทยหรือยังแล้วก็จะเปิดตัวในราคาเท่าไหร่ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER นะครับแล้วก็แฟนเพจ ZZT I ZIXZESTER ของเราได้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Money Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ละกาย